อันนี้คือถ้ำถ้ำอะไรนะ
ถ้ำน้ำตกสวรรค์ค่ะ
ถ้ำน้ำตกสวรรค์
ใช่
อ๋อทำไมเรียกเรียกเรียกไม่เหมือนชื่อชื่อวัดนะ
อันนี้หนูก็ไม่ทราบเหมือนกันนะหนู
หรือ หรือว่าถ้ำนี้มีมีมี
ใช่เดี๋ยวค่อยๆไปดูข้างในดีกว่าอันนี้จะเป็นเจ้าอาวาสองค์แรกนะคะ
โอเค เราก็ตรงแรก
แล้วก็อันนี้จะเป็นเสาหลักถ้ำ
เสาอะไรนะ
เสาหลักถ้ำค่ะ
เสาหลักถ้ำเสาหลักถ้ำนะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขาเรียกเสาหลักถ้ำ มีหินย้อยด้วยนะ ใช่ไหม อ้าวน้อง กี้น้องเดินเข้าไปแล้วน้องเดินอยู่
นี่ค่ะข้างในจะเป็นถ้ำปกติน้ำจะเยอะมากกว่านี้ด้วย
น้ำมีน้ำเหรอ
ใช่ค่ะตอนนี้น้ำเพิ่งลดไปค่ะ
อ๋อ น้ำน้ำจะขึ้น
ใช่ค่ะ
แล้วอันนี้ไปไหนครับเนี่ย
อันนี้เขาไม่ให้ค่ะ ทางปิดใช่ไม่ให้เข้าไปไม่ให้ยุ่ง
อันนี้ไม่ให้ยุ่ง ทางปิดครับ น่าจะมีน้ำท่วมอยู่นะ
ใช่ค่ะ
ใช่ ไปครับ ไปไป จะมีหินย้อยแบบนี้ครับเต็มเลยครับ
ระวังหัวนะคะ
ถ้ำนี้เป็นถ้ำธรรมชาติเลยนะครับไม่ได้อะไรเลยนะครับเป็นถ้ำที่ขึ้นมาเกิดขึ้นมาเองเลยนะครับ อันนี้ อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้จะเป็นพระศิวลีค่ะ
พระศิวลี ต้องกราบไหว้ก่อน ไปต่อครับ อ๋อแล้วเรือนี้เข้ามาไว้ทำไมครับ
เอาไว้เวลาน้ำมันเยอะอะค่ะก็จะพาเรือชมเข้าข้างในค่ะ
อ๋อ อ๋อช่วงหน้าน้ำจะพายเรือเข้ามาก็คือมาอยู่ตรงตรงนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
มาอยู่ตรงนี้แล้วก็จะพายเรือเข้าไปกัน อ๋อลึกไหมน้ำลึกไหม
ก็เนี่ยค่ะพี่ดูลายน้ำเลยอะลายน้ำจากหินอะ
ฮะ
คือน้ำเยอะบางทีน้ำ
ลายน้ำจากหิน
ใช่ค่ะ
ท่วมที่เลย
ใช่
ถ้าท่วมแล้วแล้วเข้าไปได้ไงอ่ะ
ก็คือก็ยังไม่ให้เข้าค่ะไหว้ได้แค่ด้านบน
อ๋อ ถ้าน้ำลดนะถึงจะให้เข้าได้เที่ยวคำทำได้
ใช่ค่ะ อันนี้น้ำก็เพิ่งลดไปนี่ค่ะน้ำยังมีอยู่เลย
น้ำเพิ่งลดไป นี่ข้ามน้ำยังมีอยู่เลยนี่ นี่ข้ามน้ำยังมีอยู่
อันนี้พระปู่กวางทอง
พระปู่กวางทอง
ใช่
เข้าไปใกล้ๆได้ไหม
ได้ค่ะแต่จะเปียกนะคะ
ไม่เป็นไรเปียก อยากเข้าไปชมใกล้ๆเปียกนิดหน่อย ได้อยู่ นี่ พ่อปู่กวางทอง น้ำจะท่วมปกติน้ำจะท่วมนี่เลย หมดเลยตรงเนี้ยหมดเลย นี่พ่อปู่ขวางทอง มีคนมากราบไหว้เยอะเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มาขอโชคลาภใช่ไหม
ใช่
พ่อปู่จะให้บ่อยไหม
ก็บ่อยค่ะ
บ่อย ไป น้องก็พาดูถ้ำ น้ำเพิ่งลดไปอ๋อโชคดีมากเลย
ใช่ค่ะ
มาน้ำน้ำน้ำเพิ่งลดปกติ น้ำจะท่วมตรงนี้หมด
ใช่ค่ะ
เนี่ยทางนี้หมดเลยน้ำหมด
ระวังหัวนะเพราะตรงนี้มันแบบ
อะไรนะครับ
เตี้ยระวังหัวค่ะเดี๋ยวชน
อ๋อไปก้มหัวลงชนเพราะจะมีหินย้อยมาเต็มไปหมดเลย อ๋อนี่ตะเข็บหินย้อย ถ้ำนี้ก็สวยนะ ดูดิกว้างมากตรงนี้เขาไปทำอะไรครับเนี่ย
ก็ไว้เดินเที่ยวชมเนี่ยค่ะบางคนก็มานั่งสมาธิ
อ๋อไปเดินเที่ยว นั่งสมาธิใต้นี้ด้วย ก็จะมีพระพุทธรูปอยู่ตรงนี้ เขาเรียกว่าถ้ำ
น้ำตกสวรรค์ค่ะ
น้ำตกสวรรค์
ใช่เพราะว่าน้ำมันจะไหลมาทางแบบทางเนี้ยมันเหมือนน้ำตกเขาก็เลยตั้ง
ไหนครับไหลไหล
ไหลมาทางนี้แหละค่ะทำทำตามทางนี้แหละ
เหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อพอช่วงหน้านี้ถ้าเกิดว่าเป็นหน้าน้ำก็จะมีน้ำไหลออกมา
ใช่ค่ะช่วงฝนตกก็น้ำไหลจากภูเขาเนี่ยค่ะลงมาทำให้น้ำท่วม
อ๋อถ้าฝนตกเมื่อไหร่ก็จะท่วมเมื่อนั้น ถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อถ้าถ้าฝนหยุด
แต่ว่าช่วงหน้าร้อน
ก็
ช่วงหน้าร้อนก็จะแห้ง
มันก็จะยุบไปเอง
ใช่ ตามธรรมชาติ
ตามธรรมชาติเลย โอ้แปลกดีอ่ะ ก็แปลว่าข้างบนหน้าหน้าหน้าน่าจะมีรู รูที่ทำให้น้ำไหลไหลมาแต่พอพอฝนตกอ่ะเนอะ ไปอีกได้อีกไหมครับเนี่ยหรือแค่นี้ละ
แค่นี้แหละค่ะ
อ๋อ
โถงกว้างนี่ค่ะ
โหกว้างๆนี่ อืม นี่ถ้าเป็นหน้าน้ำถ้าถ้าฝนตกก็อยู่ในถ้ำไม่ได้เด
ใช่ค่ะน้ำจะท่วมหมดเลย
น้ำจะท่วมหมดถ้าเกิดใครมานั่งสมาธิเงี้ย ถ้าไม่รู้ฝนตกอยู่ข้างนอกทำไงน้ำก็จะไหลมา
ใช่
อ๋อพอพอน้ำไหลมาก็รีบออกเลย
ใช่
อ๋อ นี่ยังมีคราบน้ำเลยครับนี่
อย่าอย่าไปจับนะคะ
เอ้ยคืออะไรครับ
มันเป็นหินงอกหินย้อยถ้าจับมันก็จะไม่
อ๋อโทษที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 
ไม่ลงใช่ไม่ขึ้น
นี่ครับ คนรู้ว่าทานน้ำ นี่ครับยังมีคราบน้ำอยู่เหรอตามหินเนี่ย เหรอครับ นี่คือหิน หินย้อยใช่ไหม
ใช่ค่ะหินงอกหินย้อย
ถ้าแปลกนะออกมาดำๆนะ น้ำก็ยังคาอยู่เลยครับอัน อันนี้ชัดหน่อย อันนี้จะเห็นมาเลย ย้อยออกมาเลย คือโอ้โหอันนี้อีกอันนี้อีกอันนี้ นี่ครับ จะเห็นหินหินย้อยออกมาอย่างอย่างนี้ครับ อันนี้ย้อยออกมา อันนี้ใหญ่หน่อย หินย้อยเยอะครับ โอเค ได้ละ เสียงอะไรครับ
เสียงค้างคาวค่ะ
อ๋อข้างคาว ข้างคาวอยู่ในนู้นใช่ไหม
ใช่ค่ะอยู่ตามรูนะคะแล้วก็ไปดูข้างในบ้าง
โอ้นี่นี่นี่ดำมากเลย เหมือนกับมีทรายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเดินเดินนี่เหมือนกับมีทราย อันนี้รากรากรากต้นไม้
รากต้นไม้ค่ะ
อ๋อ เป็นรากต้นไม้ครับงอกออกมาข้างล่างก็แปลว่าข้างบนมีต้นไม้อยู่ เออเขาทะลุมาได้เลย พระอาจารย์ได้บอกไหมว่าว่าทางทางฝั่งนู้นนะที่ห้ามเข้าไปเพราะอะไร
ไม่ได้บอกค่ะ
อ๋อ แต่เขาก็บอกว่าห้ามเลยใช่ไหม
ใช่ห้ามก็คือห้ามค่ะ
หรือเป็นที่นั่งกรรมฐานอะไรอย่างป่ะนะ นี่ครับตรงนี้ห้ามไปปิดไฟมืดตึ๊บเลย มันเป็นรอยน้ำเข้าไป คราบน้ำเข้าไปครับน่าจะเข้าไปแล้วจะอันตรายครับ พระอาจารย์ก็เลยไม่ให้ไม่ให้เข้าเข้าไป ประมาณนี้ครับข้างในถ้ำ ถ้ำน้ำตกสวรรค์ โอเค จบแล้ว ฝากถือกล้องให้ลุง
ไปค่ะ
จับไว้ ไม่ใส่รองเท้าอ่ะ เออ สวยดีอ่ะ เข้าไปแล้วแล้วร่มเย็นดี อ๋อข้างในเขาก็จะมีมา มาทำแบบนั่งสมาธิกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ช่วงหน้าน้ำน้ำก็จะขึ้นตรงเพดานนั้นเต็มเลย
ใช่
กี่วันน่ะถึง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 
เป็นเดือนนะคะ
โอ้เป็นเดือน
บางทีก็ไม่ลดด้วย
เหรอ
ใช่ค่ะ
มันก็ไม่ลดเลย
ปิดเลย
เลย นี่มา โอเคครับเราพาเข้าไปเที่ยวถ้ำมาละเดี๋ยวผมจะลงคลิปนี้ให้ต่อจาก เมื่อกี้เลยนะครับโอเคครับผมลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ